you <laughs> For seven, cause when we're together, it feels like we're in heaven. If it will get dark, you'll be my million stars. I know I can lean on you. Oh, you catch me like a leaf falling from a tree. If I be should shouldn't star, you make a wish. No, I don't fake this kind of feeling, never felt so real. My heart is on the table, cause you're my everything. I do, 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 I wanna marry you. ตอนนี้เราอยู่ที่หมู่บ้านลักชัยเป็นหมู่บ้านจีนยูนานค่ะเมื่อก่อนนี้เป็นทหารจีนคณะชาติกองกำลัง9 3หรือว่ากกมินตั๋งนี่แหละแล้วก็รายละเอียดลองดูตามลิงก์ข้างล่างเนาะเออไม่อยากจะพูดอะไรมากลองให้ภาพมันเล่าเรื่องดีกว่าแต่ว่ามีอยู่อย่างเนื่งที่อยากให้ดูลองเข้ามาดูใกล้ๆตรงนี้กัน ลองดูในแผนที่เนาะเนี่ยเราอยู่ตรงเนี้ยมันเหมือนกับว่าอีก3-9ก้าอ่ะเราจะถึงพมา่าแล้วอะ่ะ When wake the wake see in I blind your grace. What morning close blind Felt so real, my heart is on the table. Cause you're my everything I do. so good baby Ooh. so good It's up Maybe right now it's gonna last like a photograph Drive up the PCH might start to catch some waves It doesn't matter เมื่อคืนเรามากางเต็นท์นอนอย,อยนนที่ดอยแม่โถฝนตกหนักเกิดทั้งคืนโชคดีที่ผ่านกันมาได้ ตื่นเช้ามาก็บรรยากาศประมาณนี้ค่ะหมอกลงทั้งดอยเลยยังจะมีอารมณ์ดิฟกาแฟกินขอบอกดิฟเองยังไม่พอยังแบ่งเพื่อนข้างๆเต็นท์กินด้วยแหละมันก็มีความสุขไปอีกแบบนึงเนาะเป็นยังไงบ้างคะเทปแม่ห้องสอนครั้งนี้เดี๋ยวจะทำพวกรายละเอียดค่าใช้จ่ายแล้วก็การเดินทางพวกนี้ให้เนาะ ในช่วงถัดไปภาพและก็เสียงครั้งนี้เนี่ยมันก็จะนวลนๆนนหน่อยๆเนี่ยต้องยกความดีความชอบให้กับพาร์ทเนอร์ใจดีอย่างเชียงใหม่ชาแนลและก็ขอบคุณโรงแรมที่พักที่เชียงใหม่เอ่อวีเทอร์มินอลแล้วก็วีวาเล่ด้วยนะจ๊ะ